เอาเพื่อนแคปเกียร์ธรรมดาอีกหนึ่งคันนี่คือเจ้าตัว REVO Smart Cab และที่สำคัญเป็นรุ่นรองท็อปหรือว่ารุ่น Mid นะเพื่อนนะเป็นปี 20 เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลเมตรแต่ราคาครับ 349,000 เพื่อนๆมาดูน่าซื้อขนาดไหน 1368 ดูคัสซีนะไม่ใช่ดูโครงสร้างนะครับนี่คานหน้าเดิมมาก น็อตซ้ายขวาเดิมหมดนะครับไม่มีแกะนี่ น็อตฝาโปรงหน้าไม่มีแกะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้า เอาไปใช้เลยเพื่อน 349,000 บาทเท่านั้นเองดูรถ เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีการแกะไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนี่ อยากย่ายังอยู่เลยเห็นไหม โอ้ พระเจ้า <laughs> เอาอีกหนึ่งคันครับได้ยางมิชลิน4ล้อเลยเพื่อนๆ21565 R16 ยางปี 24 นะ ยางปี 24แวบๆเมื่อกี้ อยู่ที่แถวนี้แหละ 24อ่ะผมบอก24นะเป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะนี่ดูสภาพนะครับ น่าใช้มากอ่ะมาดูภายใน เบาะเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์มียุ่ยนิดๆหน่อยๆนะครับนี่เพื่อนดูกุญแจได้มา1ชุดครับดูเลขไมล์ครับ นี่ 177,000 กับ 248 กิโลเมตรหน้าจอทัชสกรีน เกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 speed ภายในดูสะอาดสะอ้านมากนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ พวงมาลัย multifunction นะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธนะครับฝั่งนี้ก็จะตั้งค่าตรงหน้าจอ รุ่นรองท็อปเขาจะเป็นเห็นไหมฮะตรงกลางเขาจะเป็น เนี่ยตรงกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับเพื่อนๆนี่ ตั้งค่าต่างได้ นี่ดู ด้านหลังแคปครับสวยงาม ดูประตูแคปยังไม่ได้เคยแกะเคยทำอะไรทั้งนั้นเพื่อนนี่คือรถเดิมมากครับ แต่ผมให้ดูลึกกว่านั้น นี่ โครงสร้างหลักเลยนี่คือไม่มีการตัดหัวตัดหางตัดอะไรทั้งนั้นไม่เคยทำสี นี่คือรถเดิมครับเดิมๆครับ เอาแบบนี้เพื่อนๆไปใช้งาน คุณภาพไม่ต้องพูดถึงเลยดูแค่สีแห้งๆดู สภาพตัวรถครับอันนี้บางส่วนมีเก็บงานมาให้แล้วกันชนเสริมท้ายโอ้โหได้มาใหม่ด้วยเนี่ยกันชนเสริมท้ายใหม่นะ แล้วก็เพื่อนๆดู liner ครับใหม่ๆเลยแล้วก็มี ในส่วนของนี่เห็นไหมท้ายเดิมมาก เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าท้ายเดิมเพื่อนน็อตหัวคมกริบเลย QC ยังอยู่นะครับ เนี่ยคือรถเดิม เดิมมากเอาไปใช้งานต่อได้เลยสำหรับคันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานสีแค่แต้มสีนิดหน่อยเสียดายสีเก่าเพื่อนอ่ะใครอยากได้คันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ นี่ภายใน ยังไม่ได้สปานะเนี่ยยังสวยขนาดนี้อ่ะปี 2020 กระบะบรรทุกไม่มีหลังคา 2.4 ดีเซล 150 แรงม้าลำดับที่ 1 ครับ เป็นอีกหนึ่งคันเพื่อนๆที่เอามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้พิจารณา เผื่อใครใจร้อนเอาไปใช้ก่อนปีใหม่นี้วันนี้ 29 ธันวาคม 68 นะใครอยากได้ก่อน หรือมีความประสงค์อยากได้เลยแจ้งได้เลยจ่ายวันนี้ออกพรุ่งนี้หรือสปาแป๊บเดียวออกรถได้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันสำหรับนะครับเจ้าตัว Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี 20 เลขไมล์แค่ 170,000 กว่ากิโลเมตร ขายแค่ 349,000 บาท ใครอยากได้คันนี้ทักมา สวัสดีครับ